กราบสวัสดีทุกทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะกลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วอาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงสำหรับเดือนเมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเรามาเริ่มรับชมรายการดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันเลยค่ะ โอมอัคคีพาหูบุพผังสการะวันทนังครูบาจาริยังจริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามิหังสาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้เนี่ยจะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์บีมซีคลายใจขออนุญาตนะคะเลือกไพ่เนี่ยแทนตัวชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะออกมาจำนวนสิบสองใบ สิบสองใบนะคะ โอ้พลังงานของครูบาอาจารย์มาเลยทีเดียวท่านผู้ชมท่านผู้ชมคะสามารถจินตนาการนะคะว่ากำลังมารับคำพยากรณ์จากอาจารย์เบยิปซีคลายใจนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ พลังงานโอ้ไพ่สวยงามมากโอ้มีองค์เทพพระลักษมีมาด้วยนะ เรียกว่าดวงดี นะโชคลาภเงินทองมาแล้ว โอ้โห ดีเลิศมาก ท่านผู้ชมคะมาดูไพ่ค่ะไพ่สวยงามมากๆค่ะใบแรกนะ พระรามกับนางสีดาโอ้โห ชาวลัคนาราศีสิงห์คะตัวคุณเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเป็นตัวของตัวเองเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีทำสิ่งใดตัวคุณเองก็ทำด้วยความรักนำความรู้นำความสามารถของคุณลงไปในสิ่งต่างๆที่คุณกำลังลงมือทำกำลัง กำลังปฏิบัติ ลงมือทำอยู่นะอันนี้คือพระรามกับนางสีดาความสำเร็จเนี่ยสูงมากๆนะคะให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมั่นจิตมั่นใจนะคะในตัวของคุณได้เลยในเดือนเมษายนเทศกาลปีใหม่นี้ทำสิ่งใดก็มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนไพ่ใบแรกเนี่ยสวยงามมากนะคะ ต่อมาค่ะองค์พระพรหมฤาษี นะเขาบอกเลยว่าการที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีอารมณ์ที่เบิกบานใจมีความสุขมีจิตใจที่ผ่องแผ้วเนี่ยนะคะสามารถดึงดูด การเงินนะความมั่งคั่งความร่ำรวยความสำเร็จในด้านต่างๆเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยดังนั้นให้ตัวคุณเองเนี่ยคอยฝึกการเจริญสตินั่งสมาธินะคะลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะคะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบค่ะพูดดีคิดดีอย่างสม่ำเสมอนะคะความมั่งคั่งความร่ำรวยกำลังท้าโถมเข้ามาสู่คุณแล้วนะคะโอ้โห บางท่านบอกอาจารย์มโนจังเลยถ้าเกิดเรามโนในเรื่องดีๆในเรื่องของความมั่งคั่งความร่ำรวยมโนในเรื่องสิ่งดีๆและมโนในเรื่องที่ชีวิตเราดีเราก็ควรมโนนะคะท่านผู้ชม นะเห็นไหมครูบาอาจารย์โค้ชครูรุต่างให้การผลักดันให้การสนับสนุนชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะนะต่อมาค่ะขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยนะคะโอ้ใบนี้ดีมากเลยยิ่งท่านใดเนี่ยมีธุรกิจกิจการนะคะเป็น ส่วนตัวและมีคุณแม่มีเครือญาติพี่น้องนะคะมาร่วมดำเนินธุรกิจกิจการธุรกิจกิจการงานของคุณเนี่ยมีความสำเร็จมีเกณฑ์การเจริญเติบโตเป็นในทิศทางที่ดีมากแถมซ้ำยังมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร นะเป็นที่เชื่อมั่นเชื่อถือของบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรนะคะดวงดีนะเนี่ย ไม่ธรรมดาชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะองค์เทพเอ่อนี่คือ พระอสุรินราหูนะคะเขาบอกว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยไอเดียเลิศไอเดียบรรเจิดของคุณเนี่ยกำลังกำลังเขาเรียกว่ากำลังพลุ่งพล่านเนี่ยนะไอเดียบรรเจิดไอเดียเลิศไอเดียดีๆของคุณกำลัง กลั่นออกมาเยอะแยะคุณสามารถที่จะสรรสร้างสิ่งเหล่านั้นให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะคะนะมีการลงมือทำในอย่างต่อเนื่องคุณสามารถตั้งเป้าหมายในสิ่งนั้นเนี่ยให้อย่างชัดเจนนะแล้วนำเป้าหมายตัวนั้นนะมาคอยผลักดันดำเนินชีวิตมาดำเนินการดำเนินงานดำเนินเรื่องราวที่คุณตั้งใจให้มันประสบความสำเร็จเนี่ยได้นะคะนะความบ้าคลั่งการลงมือทำอย่างตั้งจิตตั้งใจนะฮะมีโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะโอ้โหดีมากๆเลยชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะต่อมาค่ะ องค์พระพิรุณนะคะองค์เทพพระพิรุณเนี่ยบอกว่าดวงชะตาชีวิตของคุณอยู่ในเกณฑ์ดีนะปัญหาและอุปสรรคความสลับซับซ้อนในชีวิตของคุณมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากผู้หลักผู้ใหญ่จากบุคคลต่างๆในสังคมดีคือมีคนอุปถัมภ์มีคนมาคอยให้การช่วยเหลือนั่นแหละค่ะนะก็เรียกว่าจังหวะดีชีวิตดีดีนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์นะต่อมาค่ะองค์ พระแม่สีดาเขาบอกว่าความรักอยู่ในเกณฑ์ดีมากเลยนะการทะเลาะเบาะแวงไม่มีไม่ว่าท่านจะแต่งงานแล้วหรือท่านอยู่กันมานานแล้วยังไม่ได้แต่งงานกันก็ตามนะคะหรือท่านอาจจะกำลังเป็นแฟนกันอยู่มีความชัดเจนในความรักดีมากๆอ่ะนะความรักอยู่ในเกณฑ์ดีมากเลยมีความเข้าจิตเข้าใจมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะและมือที่สองมือที่สามมือที่สี่มือที่ห้าถ้าได้ไพ่องค์พระแม่สีดามาแล้วก็คุณตกงานนะนะถ้าหากคุณต้องปรารถนาจะไปเป็นมือที่สองมือที่สามมือที่สี่มือที่ห้าของใครอ่ะนะพลาดนะคะตกงานนะจ๊ะ <laughs> นะอ่ะต่อมาค่ะ ใบนี้นะคะคือกามเทพนะคะไพ่องค์กามเทพเนี่ยบอกเลยว่า มันเป็นความโชคดีของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะนะดวงชะตาชีวิตของคุณช่วงนี้เหมือนกับประตู ประตูจักรวาลเนี่ยเขาเปิดนะคะประตูแห่งความมั่งคั่งความร่ำรวยเนี่ยเขาเปิดรับคุณประตูแห่งความสำเร็จต่างๆเนี่ยเขาเปิดรับคุณทำให้ตัวคุณเองมีไอเดียดีๆมีเรื่องราวดีๆเนี่ยนะคะ ที่จะแบ่งปันนะคะไปยังทุกๆคนในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะความคิดสร้างสรรค์ดีความคิดสร้างสรรค์เลิศความคิดสร้างสรรค์เนี่ยบรรเจิดนะคะนะดีมากเลยเรียกว่ามีมีพลังงานที่ดีมากเลยสำหรับคุณนะชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะสำสำหรับไพ่พระเพลิงเนี่ยนะฮะเขาอยู่ใน ตำแหน่ง ของความ สำเร็จก็ได้นะคะอยู่ในตำแหน่งของเจ้าที่เจ้าทางก็ได้นะคะนะไพ่ใบนี้เขาบอกว่าให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยอย่าวู่วามอย่าใจร้อนทำจิตใจให้มีความเบาๆสบายๆมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจคอยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพูดดีคิดดีมีโอกาสให้นั่งสมาธิมีโอกาสฝึกการเจริญสติก็ให้ทำแบบนั้นนะคะมีโอกาสเปิดบทสวดมนต์องค์พระแม่กวนอิมนะก็เปิดสามารถเปิดได้ตลอดทั้งวันเปิดที่บ้านของคุณเปิดบทสวดมนต์ทางองค์เทพฮินดูเปิดบทสวดมนต์อิติปิโสเกิน อายุตัวคุณสักหนึ่งปีนะคะเปิดบทสวดมนต์พระคาถาเงินล้านเปิดบทสวดมนต์พระคาถามหาจักรพรรดิเปิดบทสวดมนต์ พระคาถาชินบัญชรนะหรือเป็นบทสวดมนต์องค์เทพฮินดูต่างๆได้หมดเลยนะท่านผู้ชมนะคะโอ้โห และให้ดูแลเนี่ย บ้านช่องห้องหอเนี่ยให้ดีชาวลัคนาราศีสิงห์จุดไหนมันมันมันมืดมันอับคุณทำให้เขาสว่างนะบางบ้านเนี่ยปิดผ้าม่านมาเป็นแรมปีให้เปิดผ้าม่านออกนะคะในช่วงเวลาเช้าๆเนี่ยนะแสงพระอาทิตย์ก็สามารถที่จะมาสลายพลังงานลบๆพลังงานเลวร้ายที่คลืบคลานมายังบ้านช่องห้องหอของคุณในเวลาค่ำคืนนะได้ด้วยนะคะบอกว่าหรือในช่วงเวลาโพล้เพล้ให้เปิดฟงเปิดไฟเอาไว้นะคะสิ่งไม่ดีเขามาทางไหนเขาจะได้กลับไปทางนั้นนะคะท่านผู้ชมเนี่ยองค์เทพพระเพลิงเตือนมานะ ท่านผู้ชมต่อมาค่ะ พระนารายณ์อันนี้ประทานโทษอ๋อถูกแล้ว การงานของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนอนมาเลยนะท่านใดนะคะมีเกณฑ์การไปสอบกพแสดงว่าตัวคุณเองมีการเตรียมตัวมาอย่างดีมีเกณฑ์มีการอ่านหนังสือเนี่ย ความรู้ความสามารถทั่วไปมาอย่างดีมีการฝึกทำคณิตศาสตร์มีการฝึกวิชาภาษาอังกฤษมีการลงมือทำในด้านของพระราชบัญญัติข้าราชการใหม่เนี่ยมาอย่างดีนะคุณจึงสอบผ่านเห็นไหมคะโอ้โหเกณฑ์การสอบผ่านสูงมากหรือท่านใดเนี่ยไปสอบสัมภาษณ์งานในที่ต่างๆโอกาสได้งานก็สูงด้วยเช่นกันนะคะกำลังได้รับฟังข่าวดีนะจ๊ะชาวลัคนาราศีสิงห์อยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้นะคะประสบความสำเร็จค่ะความมั่งคั่งความร่ำรวยเงินทองโชคลาภวาสนากำลังถาโถมใส่คุณชาวลัคนาราศีสิงห์โอ้โห ดีเยี่ยมมากๆค่ะ ต่อมานะคะท่านผู้ชม พระเอ่อองค์เทพพระราหู องค์เทพพระราหูเนี่ยเขาบอกมานะว่า ความวู่วามความใจร้อนเนี่ยมันไม่ดี มันทำให้เราเนี่ยทำสิ่งใดก็ตามเกิดการพลาดพลั้งได้สูง ในทางกลับกันถ้าเกิดเรามีความใจเย็นนะไม่วูบวาบไม่วูบวาบทำสิ่งใดแล้วมีโอกาสเกิดความประสบความสำเร็จนะคะ และยิ่งเราทำในสิ่งนั้นด้วยความรักด้วยความบ้าคลั่งสิ่งนั้นยิ่งประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์โอ้โหดีมาก มาค่ะเดี๋ยวอาจารย์บียิปซีคลายใจนะคะ ใช้ไพ่ชุดไรเดอร์เวทของท่านอาจารย์พาเมราคอมแมนสมิธ มาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์เพิ่มเติมค่ะนะคะไหนดูนะ โอ้โหได้ Four of Swords นะคะ Four of Swords เขาบอกว่าช่วงนี้ให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพูดดีคิดดีทำดีเอาไว้อย่างสม่ำเสมอ มีโอกาสปฏิบัติธรรมถือศีลกินเจสักสามวันเจ็ดวันยิ่งดีเนี่ยเห็นไหม Four of Swords เรื่องราวดีๆชีวิตดีๆของคุณก็กำลังเกิดขึ้นกับคุณสิ่งใดที่ดี อยู่แล้วก็ยิ่งดียิ่งยิ่งขึ้นไป นะคะนะ โอ้โหไพ่สวยงามมากพลังงานดีมาก ต่อมาค่ะ Seven of Cups นะคะ ใบนี้เขาบอกว่า ชาวลัคนาราศีสิงห์สามารถนำไอเดียบรรเจิดมาใช้ได้อย่างดีเลิศเพียงแต่คุณต้องสรรสร้างและลงมือทำ อย่างต่อเนื่อง ด้วยความอดทนมีระเบียบมีวินัยนั่นเองค่ะนะดำเนินการไปเลยตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z มีเป้าหมายที่ชัดเจน นะและไพ่ใบนี้ไม่ผิดเลยที่มาบอกว่าคุณจะต้องมีจินตนาการนะคะซึ่งในไพ่ชุด ไพ่พรหมญาณเนี่ยเขาก็มีไพ่เกี่ยวในด้านของจินตนาการเนี่ยมาถึงสองใบเลยนะ มีไพ่พระราหูมีไพ่พระอสุรินราหูเห็นไหมดังนั้นเนี่ยในเดือนเมษายนนี้ใช้ในด้านของพลังงานจินตนาการของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยอย่างเต็มที่นะคะ ท่านผู้ชม อย่างอาจารย์ ไอน์สไตน์นะอาจารย์ไอน์สไตน์นะคะ ใช่ไหมไอน์สไตน์ก็เป็นผู้ที่ใช้ในเรื่องของการจินตนาการนะคะอามาค่ะนะคะต่อมาค่ะ โอ้โห Knight of Swords Knight of Swords เขาบอกว่าไม่ให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยวู่วามใจร้อนนะ เห็นไหมไม่ให้วู่วามไม่ให้ใจร้อนทำสิ่งใดก็ตามเนี่ยไม่ให้วู่วาบไม่ให้วู่วาบให้ใจเย็น นะไพ่เตือนมาในเนี่ยทั้งไพ่พรหมญาณแล้วก็ทั้งไพ่ชุดไรเดอร์เวทเลยความวู่วามความใจร้อนความวูบวาบนี่นะคะ ทำอะไรออกมาแล้วมันไม่สำเร็จทำออกมาแล้วมันไม่เลิศ นะคะไม่ให้วู่วามไม่ให้ใจร้อนนะจ๊ะให้ใจเย็นๆนะข้อดีข้อดีก็มีก็คือความมุ่งมั่นตั้งจิตตั้งใจดีนะคะแต่ในความมุ่งมั่นตั้งจิตตั้งใจนั้นก็จะต้องมีในด้านของความเป็นตัวของตัวเองรู้เนื้อรู้ตัวลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะคะท่านผู้ชมนะไม่ให้ใจร้อนนะคะไพ่เตือนมานะจ๊ะ อ่ะต่อมาค่ะโอ้โหใบนี้สวยงามมากเลยอ่ะนะ คนรักคนพิเศษของคุณกำลังกลับมานะจ๊ะคนที่เคยโกรธกันงอนกันกันคืนดีกันสูงมาก นะท่านผู้ชมโอ้โห Six of Cups กำลังได้ของขวัญพิเศษ กำลังมีโชคมีลาภกำลังมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณชาวลัคนาราศีสิงห์ Two of Swords Two of Swords นะ Two of Swords เนี่ยเขาบอกว่าการที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมีเป้าหมายที่ชัดเจน นะสามารถทำให้ตัวคุณเองดำเนินเรื่องราวต่างๆเนี่ยไปตามลำดับลำดับขั้นตอนได้ตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z นะคะ นะเห็นไหมคะ การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ของคุณก็สามารถทำได้ด้วยคุณสามารถสอบถามนะคะคุณสามารถสอบถามโค้ชครูรุครูบาอาจารย์ได้ สามารถสอบถามผู้รู้ได้ นะคะ คุณดูในไพ่นะ เห็นไหม Two of Swords เนี่ยถูกปิดตาก็จริงแต่ว่าปากเนี่ยไม่ได้ถูกมัดปากไม่ได้ถูกปิดปาก คุณสามารถที่จะสื่อสารได้นะคะ ด้วยความใจเย็นไม่วู่วามไม่ใจร้อนนะจ๊ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ นะคะ สอบถามหาข้อมูลได้ ก่อนที่จะตัดสินใจไงคะ ตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญนะ ต่อมาค่ะ Seven of Swords Seven of Swords นะคะ Seven of Swords บอกว่า ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยสามารถที่จะมีไอเดียดีๆ มีไอเดียบรรเจิดนะคะ มาสรรสร้างเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนี่ยได้ นะ อย่างชาญฉลาดเลยเนี่ย Seven of Swords นะคะ อย่างเฉลียวฉลาดอย่างชาญฉลาดเลยแหละ นะคะ นะ และมันอาจจะต้องหาข้อมูลบางข้อมูลที่ ถูกซ่อนอยู่อะนะ บางข้อมูลคุณจะต้องหาให้เจอ นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ทาง YouTube เนี่ยมีข้อมูลเยอะแยะมากมายนะคะ ลองทำจิตใจนิ่งๆ ทำจิตใจเบาๆ สบายๆ ลอง search หาข้อมูลที่ถูกจริตกับคุณดูนะคะ ก็สามารถที่จะนำข้อมูลอันมีค่านั้นมาส่งเสริมมาสนับสนุนในสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำได้นะคะ ต่อมาค่ะ ไหนดูซิ Page of Cups Page of Cups นี่นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยนะคะ เป็นผู้ที่ เขาเรียกว่าในเรื่องของความปัญหาอุปสรรค ความสลับซับซ้อนในชีวิตของคุณเนี่ย กำลังคลี่คลายเนี่ยไปในทิศทางที่ดีนะ เพียงแต่คุณเนี่ยไม่มีความวิตกคิดกังวลใจจนเกินเหตุทำจิตใจให้มีความเบาสบาย มีการรีแลกซ์พักผ่อนให้เพียงพอ เห็นไหมคะไพ่ใบนี้นะทำใจชิลๆทำใจสบายๆนะ มีการ ไปทำบุญกับเด็กก็ได้ ไปทำบุญกับเด็กกำพร้า ไปทำบุญกับคนชราก็ได้นะ ไปช่วยเหลือสังคมก็ได้นะคะ โอ้โหไพ่ชัดเจนมากท่านผู้ชมนะคะอ่ะต่อมาค่ะดูใบนี้นะ ไพ่ใบนี้นะคะได้ไพ่ The Star ไพ่ The Star บอกว่านะคะ ที่อยู่อาศัยของคุณดีมากนางฟ้าเทวดามีความศักดิ์สิทธิ์ บ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยทำสิ่งใดแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ มีโอกาสให้รีโนเวทบ้านทาสีบ้านทำบ้านให้มีความสะอาดสะอ้านนะคะนะสิ่งใดที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยจำหน่ายใจแจกไปสักค่ะอย่าเก็บเอาไว้รกบ้านกีดขวางการเดินทางของการเงินด้วยค่ะ ต่อมานะคะโอ้โหใบนี้สวยงามมากนะ เทพไมดาสนะความมั่งคั่งความร่ำรวยกำลังถาโถมสู่ชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วค่ะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านค่ะคุณมีโชคชาวลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสถูกหวยรวยโปมีโอกาสถูกลอตเตอรี่นะดังนั้นเนี่ยทำจิตใจสบายๆทำจิตใจชิลๆเอาไว้นะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ทำจิตใจให้มีความเอิบอิ่มอิ่มเอมใจเอาไว้อย่างสม่ำเสมอนะคะเวลาที่เราเนี่ยมีความเอิบอิ่มอิ่มเอมใจมีความสุขความมั่งคั่งความร่ำรวยความสำเร็จเขาถาโถมเนี่ยมาสู่ตัวเราค่ะนะต่อมานะคะท่านผู้ชมเรามารับชมไพ่อีกใบหนึ่งค่ะนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ Three of Pentacles โอ้โหดีมากเขาบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้ทำสิ่งใดก็ตามมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรบุคคลต่างๆในวงสังคมนะมีการแลกเปลี่ยนความรู้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมีเกณฑ์การศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลาชาวลัคนาราศีสิงห์โดยรวมและดวงดีมากๆนะคะในเมื่อดวงชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์ดีอย่างนี้อยู่แล้วอย่าลืมนะคะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพูดดีคิดดีทำดีนะคะมีโอกาสสวดมนต์นะสวดพระคาถาเงินล้านสวดพระคาถา องค์พระแม่กวนอิมสวดบทสวดมนต์พระคาถาชินบัญชรสวดบทสวดมนต์พระคาถาจักรพรรดิพระคาถามหาจักรพรรดิ เปิดบทสวดมนต์องค์เทพทางฮินดูนะคะท่านผู้ชม และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์จบลงแล้วค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์ฟินแลนด์นิวซีแลนด์ชาวออสเตรียออสเตรเลียรัสเซียจีนฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ